สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะกับแนวทาง แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ประจำงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ที่จริงก็เป็นวันที่หนึ่งของ มกรานะคะ วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แต่ก็ แนวทางเลื่อนมาออกวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิง ชมเพื่อความลุ้น ชมเพื่อความสนุก ชมอย่างมีสตินะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง ปี หกสี่ นะคะ ก็มาสรุปของวันที่ สิบหก ที่ผ่านมากันก่อนนะคะ ว่าแนวทาง มาตัวไหนบ้างนะคะ เข้าตัวไหนหลุดตัวไหนไปบ้างนะคะ งวดที่แล้วนะคะ สองตัวเด่นนะคะ ให้เด่นที่ เก้า กับ ห้า เนาะ ก็เจาะ ห้าสาม อยู่นะคะ แนวทางออกนะคะ สองสามห้า เสียดายมากเลยนะคะ เสียดายที่แอดไปจับชุด สามตัวนะคะ สามตัวแบบ จับซ้ำไปคู่หนึ่งแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนตัวเลขเนาะ ก็คือ สาม สามเก้าห้า นั่นเอง สามเก้าห้า สองรอบนะคะ ไม่ได้สับ เอาสองไปใส่นะคะ โอ้เสียดายนะคะ แต่ถ้าบางท่านก็อาจจะเอา ชุดวินที่แอดวางไว้ให้นะคะ สามารถไปจับสามตัวได้เลยนะคะ สามตัวจับลากไปเลยนะคะ เราอาจจะจับเป๊ะๆอาจจะไม่โดน จับลากเหมือนที่แอดเคยจับลากให้นะคะ จะได้อยู่ประมาณสิบกว่าชุดนะคะสำหรับสามตัวนะ จะได้อยู่ประมาณสิบกว่า สิบกว่าชุดหรือ สิบเก้าชุดหรือยี่สิบเอ็ดชุดนี่แหละ ถ้าจับลากทุกตัวนะคะ ถ้าชุดวินมาครบทุกตัว สามตัวบนนะคะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง รับรองเจอแน่นอนนะคะ ถ้าจับลากเหมือนที่แอดเคยจับลากให้นะคะ แอดก็จะ คัดเน้นๆแบบจะเอาให้ ชุดวินให้ได้สามตัวนะคะ ให้ได้สามตัวเลขท้ายรางวัลสามตัวนะคะ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเนาะ เพื่อที่พี่น้อง เอฟ ซี เราจะได้ไปจับสามตัวนะคะ สองตัวก็บางทีก็อาจจะไปเจอทางตัน อาจจะไปเจอทางตันเยอะมากเนาะ ก็ขอให้ได้สามตัวก็ยังดีนะคะ ก็งวดที่แล้วแนวทางออกนะคะ สองสามห้านะคะ สองตัวล่างก็แปดสามนะคะ มาดู ชุดวินนะคะอันนี้ วันนี้ก็จะมาเจาะสามตัวให้แล้วก็วางชุดวินเพื่อที่จะไปจับสามตัวแบบ จับเต็มชุดไปเลยนะคะแต่แอดก็จะเจาะให้เจาะให้ห้าหกชุดเหมือนเดิมนะคะ นอกนั้นก็สามารถเอาชุดวินไปจับลากเหมือนที่แอดเคยเคยจับลากให้นะคะ ถ้าตัวเด่นมาครบทุกตัวเจอแน่นอนนะคะไม่พลาดแน่นอนนะคะ งวดที่แล้วนะคะสอง สาม ห้า สองมีนะคะสามมีห้าก็มี แล้วที่แอดจับซ้ำนะคะก็คือสามเก้าห้า สามเก้าห้านี่บางท่านก็ บางท่านก็ทวงมาแอด สามเก้าห้าซ้ำก็เลยมาดูก็แอดก็เลยบอก ก็ไม่ลบเนาะไม่ขีดออก ก็แทนที่จะเปลี่ยนตัวนะคะจับสองมาใส่ เสียดายนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะบางท่านอาจจะโชคดีไปนะคะต้องมี ต้องมีคนโชคดีอยู่แล้วล่ะค่ะสามตัวงวดที่แล้ว เลขมาเต็มยศขนาดนี้ต้องเจอแน่นอนนะคะ จับลากก็ไม่เสียหายนะคะสามตัวนี้โอ้โห เหนาะๆนะคะสองตัวอาจเจอทางตันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็ยินดีกับทุกท่านที่โชคดีกันด้วยนะคะบางท่านก็อาจจะ เพราะว่า สำหรับในไลน์กลุ่มนะคะแอดจะลงให้แต่เนิ่นๆเลยลงให้นานแล้วลงให้นานแล้ว ทั้งเม็ดเดียวทั้งสองตัวทั้งตัว ชุดวินทั้งสามตัวจับให้หมดเรียบร้อยแล้วก็สำหรับท่านไหนที่สนใจเข้าไลน์กลุ่มก็ เดี๋ยวค่อยแอดไลน์มานะคะเดี๋ยวแอดเดี๋ยวแอดจะวาง วาง ไอ ดี ไลน์ให้เนาะ เพราะว่า ถ้าจ้อๆจริงๆก็เจอทางตันเยอะนะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะที่แอดวางไปนานแล้ว หลังจากรัฐบาลไทยออกไม่กี่วันแอดก็วางไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในในไลน์กลุ่มนะคะวางวางไปนานแล้วนะคะ สำหรับ หน้าช่องก็ วางไม่ทันเนาะก็อาจจะล่าช้านิดหนึ่งนะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านที่โชคดีกันด้วยนะคะก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่สามสิบกันต่อเลยนะคะ สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ นี่ก็มาจับสามตัวนะคะสองตัวแอดจับไปให้แล้วส่วนเม็ดเดียว เม็ดเดียว ก็เม็ดเดียวก็วันที่ ยี่สิบเก้า ตอนค่ำๆนะคะตอน ฮานอยออกหมดแล้ววันที่ยี่สิบเก้านะคะ หลังฮานอย ออกหมดทุกรอบนะคะแอดก็จะวาง เม็ดเดียวรัฐบาลไทยให้นะคะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ คัดเน้นๆเลยชุดวินจับสามตัวนะคะหรือว่าจะสองตัวบนล่างก็ ก็แล้ว สามตัว ลงแล้วก็บวกโต๊ดด้วยเนาะ อืม เจาะเน้นๆเลยนะคะสำหรับสามตัว เด่นทุกตัวนะจ๊ะเด่นทุกตัวเรา แอดบอกเลยว่าไปจับลากนะคะแอดจะเจาะให้เน้นๆนะคะเจาะแค่ห้าหกชุดเท่านั้นนะคะ อันนี้ชุดวินที่จะไปจับสามตัวหรือสองตัวบนล่างนะคะ มีเก้านะคะ มีสามมีสองมีห้ามีหนึ่งมีเจ็ดนะคะ อันนี้คือคัดเน้นๆเอาให้ได้สามตัวเหมือนงวดที่แล้วเนาะ ก็สูตรก็ยัง ได้ชุดเดิมอยู่เลยนะคะอาจจะเปลี่ยนตัวสามตัวเด่นออกก็ได้นะคะ ชุดวินยังเป็นตัวเดิมอยู่นะคะยัง สูตรยังได้จับได้ตัวเดิม ตัวเจาะนะคะสามตัวก็จะมีสองเก้าเอาจะมาสองเก้าสามเก้าเก้าว่าพี่น้องสองเก้าสามนะคะ สามเก้าห้า ห้า สองสาม ห้าสองเก้ายังได้ชุดเดิมนะคะ ห้าเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าเจ็ดหนึ่งนะคะ อันนี้แอดจับเน้นๆนะคะกี่ชุดสองสี่หกชุด แต่ที่จริงจับลากไปอย่างนี้เลยนะคะทีละชุดนะคะเก้าสามสอง เก้าสามห้าเก้าสามหนึ่งเก้าสามเจ็ดแล้วก็ แล้วก็เก้าสองห้าเก้าสองหนึ่งเก้าสองเจ็ดไปอย่างนี้นะคะแล้วก็เก้าห้าหนึ่งเก้าห้าเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ด จับลากไปทีละตัวนะคะ ทีละชุดทีละชุดนะคะสำหรับชุดเต็มเนาะน่าจะ ถ้าไม่สิบเก้าชุดก็ยี่สิบเอ็ดชุดนี่แหละเต็มๆเลย สามตัวนะคะ ก็แอดก็เจาะให้แค่นี้นะคะเน้นๆไปเลยเอาแค่หกชุดนะ แค่หกชุดนะคะ ก็เน้น อชอบทั้งหกชุดเลยตัวที่จับให้นะคะ อันนี้ตัวเก่าก็ไม่แน่นะคะพี่น้องคะตัวเก่า อชอบหมดเลย สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญนะคะ ก็ อย่าลืมกด อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ อันนี้ ไอ ดี ไลน์ นะคะก็ศูนย์หกสามนะคะเจ็ดสามห้า เจ็ดสองสามเก้านะคะแล้วก็ ดับเบิลยู เอ เอ็น เอ็น ไอ แล้วก็ พี เอ นะคะอันนี้คือ ไอ ดี ไลน์ นะคะตามนี้เลย ก็ ส่วนรัฐบาลไทยเราจะวางให้แต่เนิ่นๆเลย อันนี้ทางช่องก็ อาจจะล่าช้านิดหนึ่งเนาะ ก็จะมีฮานอยมีหุ้น เช้าบ่ายนะคะ สำหรับท่านไหนที่ตามหุ้นก็ สามารถ แอดไลน์ไปได้เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีจ้า